หลังจากทานข้าวต้มกุ้ยเสร็จแล้วนะคะร้านในอ้วนนครปฐม เราก็มาเดินตลาดโต้รุ่งแล้วก็ต่อด้วย ชมความงามขององค์พระปฐมเจดีย์ที่นครปฐมอันนี้ก็เป็นซุ้มนะคะที่ทำบุญใส่บาตรสตังค์108คือ108นะคะให้สะเดาะเคราะห์ต่อชีวิตต่อราศี ดวงดีตลอดปี ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยทุกอย่างถ้าทำแล้วก็จะ ดีตลอดไปทั้งตลอดปีเลย
ครับเช้านี้นะฮะก่อนที่พวกเราจะเข้ากรุงเทพนะครับ ก็แวะมาไหว้พระนะฮะที่องค์พระปฐมเจดีย์นะฮะจังหวัดนครปฐมครับ เจ๊เคงครับ เช้านี้ขึ้นไปเวียนกี่รอบครับ
สังขารไม่ให้ค่ะ
ครับ
เลยไม่ได้ขึ้นไปนะคะเลยนั่งอยู่ใต้ต้นลั่นทมเนี่ยค่ะ
ที่เจ๊เคงนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะก็คืออยู่บริเวณบันไดทางขึ้นนะฮะที่หัวพญานาคนะครับ นะฮะก่อนขึ้นไปองค์พระปฐมเจดีย์นะฮะ เจ๊เคงมีความรู้สึกยังไงบ้างครับประทับใจไหมครับกับการมาเที่ยวจังหวัดนครปฐม
ประทับใจค่ะประทับใจกำลังจะเดี๋ยวจะออกไปซื้อของฝากนะคะ พวกหมูหมูทั้งหลาย
ครับ
หมูหยองหมูแผ่น
เดี๋ยวเราจะแวะไปนะฮะ
หมูทุบ เดี๋ยวจะแวะไปค่ะเดี๋ยวจะแวะไป
เป็นของฝากของดีของเมืองนครปฐมนะครับก็คือส่วนใหญ่จะเป็นอาหารพวกทำมาจากหมูนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ เนื้อหมูค่ะ
เพราะว่าที่นี่เขาเลี้ยงหมูเยอะ
มีฟาร์มเลี้ยงหมูเยอะ
นะฮะถามเจ๊จงจิตหน่อยครับ <laughs> เจ๊จงจิตมีความรู้สึกประทับใจไหมครับในการมาเที่ยวครั้งนี้ครับ
ประทับใจค่ะ ประทับใจมาก
<laughs> ก็คือมีเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่นะฮะเด็กๆก็ยังแข็งแรงก็ขึ้นไปเดินเวียนรอบองค์พระธาตุนะฮะ3 รอบ ตามคำความเชื่อนะฮะว่าการเดินเวียนรอบพระธาตุ3 รอบ ก็จะเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะฮะทำมาค้าขึ้น นะครับ เจ๊เคงจะขึ้นไปเดินสัก3 รอบไหมครับ
ไม่ค่ะไม่เพราะดูสภาพแล้วร่างกายไม่อำนวย
นะฮะ
ยอมแพ้ยอมแพ้
ครับจุดที่เจ๊เคงนั่งนะฮะก็คืออยู่บริเวณประตูทางขึ้นนะมันขึ้นได้หลายทางครับองค์พระธาตุนะฮะ กว้างมากครับ บรรยากาศคึกคักครับตั้งแต่เช้าก็มีผู้คนออกมาเดินมาชมองค์พระธาตุกันเยอะแยะ นะฮะ แต่สำหรับเจ๊เคงกับเจ๊จงจิตนะฮะ <laughs> ก็ไม่ไหวแล้วครับขาน่วมครับก็ขอมาพักใต้ต้น ตรงนี้เป็นต้นอะไรไม่ทราบ
ลีลาวดีลีลาวดี
เป็นต้นลีลาวดีนะฮะใหญ่มากครับ ปลูกมาก็หลายปีแล้วนะฮะนี่นะฮะก็คือทางขึ้นนะฮะองค์พระธาตุ ของนครปฐมนี่นะฮะพระปฐมเจดีย์ครับ นะฮะเช้านี้เราก็แวะมาเยือนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ บรรยากาศตอนเช้าเป็นยังไงบ้างครับเจ๊เคง
ก็คนยังไม่หนาแน่นนะคะเพราะว่ายังเช้าอยู่ ก็มีผู้คนมาแต่ไม่มาก
นะ ครับพอดีเมื่อคืนเรามาครั้งหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็ขึ้นไป ไหว้องค์พระธาตุแล้วนะฮะวันนี้ก็เลยมาถ่ายบริเวณรอบนอกให้ชมกันนะฮะ เจ๊เคงมีอะไรอยากจะแนะนำเกี่ยวกับพระธาตุนะ องค์พระปฐมเจดีย์นะฮะ
ก็เป็นพระธาตุที่ว่าขึ้นชื่อในประเทศอยู่นะคะเพราะว่าองค์พระปฐมเนี่ยก็ใหญ่อยู่นะคะใหญ่พอๆกับนครศรีธรรมราชนะคะเพราะผู้คนมาก็ส่วนใหญ่ก็มากราบไหว้บูชาเพราะว่าเป็นที่สักการะของคนจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ทั่วๆไปนะคะ
ครับที่เท่าที่ผมทราบมานะฮะผู้ที่จะเข้ามานมัสการองค์พระธาตุนะฮะก็ต้องแต่งตัวให้สุภาพนะครับเจ๊เคงลองพาขึ้นไปชมสักนิดนึง จะขึ้นไปไหมครับ
ไม่ขึ้นค่ะไม่ขึ้นไม่ไหวไม่ไหว
นี่ฮะผมถ่ายบรรยากาศให้ดูก็แล้วกัน
ก็ให้คุณเล็ก
นะฮะเช้าๆก็มีผู้คนมาเยอะแยะครับ นะฮะ คือเป็นสถานที่อันซีนของจังหวัดนครปฐมนะฮะใครไปใครมาไม่ว่านักท่องเที่ยวชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะฮะก็จะแวะมาตรงนี้ครับ นะฮะ ตั้งอยู่เด่นเป็นสง่านะฮะยามค่ำคืนเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาจะมีการเปิดไฟประดับตัวพระธาตุนะฮะเป็นสีทองอร่ามตาเลยครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าช่วงประมาณใกล้ๆ10 โมงนะครับ นะฮะก็มีผู้คนมาเยอะแยะครับ นะฮะจุดที่เจ๊เคงยืนอยู่ตรงนี้นะฮะก็คืออยู่บริเวณ ทางเข้าพระธาตุนะครับ เมื่อคืนนะก็จะมีการจัดงานรู้สึกว่าจะเป็นงานกาชาดของจังหวัดนครปฐมนะครับ นะฮะยามค่ำคืนก็จะเปิดไฟประดับนะฮะดูแล้วน่ามาท่องเที่ยวครับ นี่คือบรรยากาศกลางวันนะฮะของหน้าองค์พระธาตุพระปฐมเจดีย์นะครับ รู้สึกใกล้ๆกันตรงนี้นะฮะ น่าจะเป็นการอุปสมบทหมู่นะเขามีงาน นะฮะว่าช่วงนี้ก็ใกล้
จะเข้าพรรษา
วันเข้าพรรษานะฮะ